กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการสารคดีสมัยใหม่ ตามแบบฉบับของพวกเราชาวฝรั่งเศสและญี่ปุ่นค่ะ ในสารคดีชุดนี้นะคะ พวกเราขอเสนอสารคดีชุดเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะทราบกันดีแล้วว่าเศรษฐกิจพอเพียงหมายถึงอะไร ซึ่งในที่นี้จึงหมายถึงว่า ความมีเหตุผลค่ะ ความพอประมาณ และก็ความมีภูมิคุ้มกันค่ะ อยู่ในบนเงื่อนไขของความรู้คู่คุณธรรมค่ะ
ในสารคดีชุดนี้ขอเสนอเศรษฐกิจพอเพียงในไร่พืชผักผลไม้เศรษฐกิจ ซึ่งนอกจากจะปลูกไว้บริโภคเองแล้ว ยังสามารถจำหน่ายแจกจ่ายได้ด้วยค่ะ เนื่องจากมีพื้นที่เพาะปลูกเป็นจำนวนมาก จึงเลือกจึงเลือกเพาะปลูก ในแบบเป็นแบบผสมค่ะ เพื่อให้ได้สินค้าหรือผลิตผลที่หลากหลาย และยังและยังสามารถสร้างรายได้ให้ในทุกฤดูกาลด้วยค่ะ เราตามไปดูกันนะคะว่า เขาใช้ชีวิตให้พอเพียงได้อย่างไร
ก็กำลังจะเดินทางไปยังสวนมะละกอนะคะ บรรยากาศรอบข้างมีหมอกแต่ไม่หนาวมาก อากาศเย็นสบายค่ะ
ท้องฟ้าคืนนี้มืดด
เราต้องเดินทางข้ามน้ำก่อนที่จะไปถึงสวนมะละกอนะคะ และนี่คือคุณประดิษฐ์เจ้าของสวนมะละกอค่ะ มะละกอที่คุณประดิษฐ์ปลูกคือพันธุ์ฮอลแลนด์ เพราะเป็นพันธุ์ที่ตลาดต้องการค่ะ
ปอละน้องบะฮักไผแล้ว เจ็บแล้วก็ใครหลาบจำ กำอูปอใจกูกำ เจนตะวันจูดาวในปอยปอย ฮักบ่ฮักก็บอกกันก่อน ฮักบ่ฮักก็บอกกัน ฮักบ่ฮักก็เคยสัญญากันสามมันตะวันร้อนร้อน ตักบ่ตักก็บอกกันก่อน ตักบ่ตักก็บอกกัน ตักบ่ตักก็เคยจำคืนวันเดือนลอยดาวในปอยปอย
เราจะเก็บมะละกอลูกที่เป็นแต้มสีแดงๆนะคะ เพราะถ้าไปถึงมือผู้บริโภคจะสุกพอดีค่ะ
ดาวในหัวใจร้าวร้อน ขอถอนมาย้อนตะวัน ปอละน้องบะฮักไผแล้ว เจ็บแล้วก็
ในสวนมะละกอก็จะมีการปลูกต้นปาล์มแทรกระหว่างต้นมะละกอนะคะ แล้วก็จะมี มะเขือพวงไว้อยู่ในสวนเพื่อไว้บริโภคเองด้วยค่ะ
ปล่อยฮักบะฮักก็บอกกันก่อน ฮักบะฮักก็บอกกัน ฮักบะฮักก็เคยสัญญากันจำมันตะวันร้อนร้อน ตักบะตักก็บอกกันก่อน ตักบะตักก็บอกกัน ตักบะตักก็เคยจำคืนวันเดือนลอยดาวในปอย
นี่คือคุณทิวาพรนะคะ ทั้งสองคนก็จะมาช่วยกันเก็บมะละกอเป็นประจำค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะนำมะละกอที่เก็บได้เพื่อเอาไปขายให้กับพ่อค้าคนกลางค่ะ
ในบริเวณที่คุณประดิษฐ์เลี้ยงวัว ซึ่งเป็นบริเวณที่ปลูกต้นสักด้วย เพื่อที่จะให้วัวสามารถกินหญ้าในบริเวณนั้นได้ ในระหว่างทางที่เราจะนำเอามะละกอไปขาย คุณประดิษฐ์ก็ได้พาพวกเราแวะไปดูวัวที่คุณประดิษฐ์เลี้ยงเอาไว้ค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราเดินทางออกจากที่เลี้ยงวัวกันแล้วนะคะ บรรยากาศโดยรอบก็มีแสงแดดอ่อนๆ จากที่ออกมากันตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น โดยรวมแล้วก็ประมาณ สอง ชั่วโมงได้ค่ะ ทางที่พวกเราจะนำเอามะละกอไปขายนะคะ ข้างทางจะเต็มไปด้วยพืชผักปลอดสารพิษที่ชาวบ้านปลูกกันเอาไว้ค่ะ
นกน้อยฮ้องดัง ประสานเสียงเพลง เสียงนาฬิกา นาฬิกา ก็ฮ้องบอกเวลา ฮือหูว่าเจ้าแล้วนะ เริ่มวันที่แสนม่วนใจ แสงแดดบางๆลอดผ่านเก่าบัลลำไย หันเปิ้นเต้าลุกไปยะยะนา ใจสบายขนาดแล้วมาเลยมาเดี๋ยวนี้ ก็จะลืมเรื่องราวแต่ว่า ง่ายจนลืมจนใจหายง่ายมานานจนวันนี้ ก็จะลืม
ที่นี่เป็นที่ที่เราจะนำมะละกอมาขาย ก็จะมีชาวบ้านมาช่วยกันห่อมะละกอเพื่อหารายได้ไปเลี้ยงครอบครัวค่ะ
จะลืมเรื่องราวแต่ว่า ง่ายจนลืมจนใจหายง่ายมานานจนวันนี้ ก็จะลืมมือมันม่วนใจ
และตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกคนไปยังสวนของคุณทิวาพรนะคะ
แสงแดดบางๆลอดผ่านเก่าบัลลำไย หันเปิ้นเต้าลุก
ในสวนก็จะมีพริก กะหล่ำปลี คะน้า เอาไว้นำไปขาย และที่เหลือจากการขายก็จะนำมาเอาไว้บริโภคในครอบครัวค่ะ
มาเลยบัดเดี๋ยวนี้ ก็จะลืมเรื่องราวแต่ว่า ง่ายจนลืมจนใจหาย
และนี่เป็นเตาถ่านชีวภาพ เป็นเตาถ่านที่ใช้เศษไม้ที่เหลือจากการใช้ประโยชน์ นำมาแปรรูปเป็นถ่านไว้ใช้ในยามจำเป็น
ค่ะ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอเศรษฐกิจพอเพียงของพวกเรา เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราควรจะยึดหลักการประหยัดและไม่ฟุ้งเฟ้อค่ะ และการทำอาชีพที่สุจริตนะคะ แม้ว่าเราจะอยู่ในภาวะขาดแคลนก็ตามค่ะ ซึ่ง เราก็ควรจะยึดหลักนี้นะคะ ในการดำเนินชีวิตค่ะ เพื่อที่จะทำให้ครอบครัวของเรานะคะ มีกินมีใช้โดยที่ไม่ขาดแคลน ขอบคุณค่ะ